สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิกินอาหารเช้าค่ะ ได้ไข่ต้ม บักแตงโม น้ำจิ้มแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องจ้าสิบอกให้ฟัง อันนี้คือกองข้าว กองข้าวไม้ไผ่แข็งแรงแข็งแรง สานมือจ้าพี่น้อง สิบอกว่าคุณพ่อเป็นคนเฮ็ด คุณพ่อดิฉันค่ะ ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านเฮ็ดขายนะ ค่ะ แล้วก็เฮ็ดไอ้เลยสั่งให้เฒ่าเฮ็ดให้ไอ้กล่องน้อยๆก็น้อยอีหลีพี่น้องจ้า <laughs> ค่ะน้องสะใภ้เอามาให้หมายถึงว่า ตอนนี้เขาเดินทางมาจากไทยแลนด์มานิวซีแลนด์จ้ะบอกว่าเอามาให้แน่บอกให้พ่อสานให้แต่เสียดายเสียดายที่บ่ได้สั่งไว้หลายกว่านี้พ่อก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะอันนี้ก็เลยเป็นมรดกค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แล้วสิเสียเวลามากินนำกันค่ะ กินข้าวมื้อนี้กับไข่ไข่ต้มจ้ะพี่น้อง ไข่ต้ม พอเป็นยางมะตูมนี่พี่น้องจ้ะ มัน มันจะแซ่บบ่ มากินนำกันจ้ะ จะกินเราได้ปะเนี่ย อ่าน้ำพริกนี่แซ่บๆพี่น้อง เฮ็ดแต่เมื่อคืนเนี่ยเฮ็ดกินกับหมูทอดอึ๊บ โอเคจะเริ่มจากนี่แหละ แตงโม พี่น้องจ๊ะแตงโมนิวซีแลนด์ มันหวานชื่นใจได้พี่น้อง มันมาเป็นแบบ ไงล่ะ มันเป็นหวานเย็นอะนะ มันอยู่ที่ดินและอากาศ ของนิวซีแลนด์ของออสเตรเลียแซ่บค่ะพี่น้อง ดินเพิ่นดีนะ ไข่ต้ม อืม แบบ อืม พี่น้องจ้า <coughs> อิ่มแล้วจ้ะแค่นี้ก็อิ่มแล้ว ลูกเดียวไข่ไข่ลูกเดียวก็อิ่มแล้ว อันนี้สองลูกสองลูกนี่ เขาสิเอา เอาไปกิน มื้อนี้สิไปเที่ยวนะ สิห่อไปนำ พาพี่น้องไปเที่ยว สิไปเที่ยวไสตามมาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและโชคดี ตลอดวันตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ